สวัสดีจ้าทุกคนพบกับ
อันยอง
BOSSUM อีกแล้วจ้า
สานต่ออีกแล้ว
<laughs> คือนานมากกว่าจะ react เพลงนี้
เอาจริงก็คือปล่อยมานานอย่างที่บอกแต่ว่ายังไม่ได้ react สักที
เออแต่ยังไงก็ต้อง react ลูกสาวของเราก็คือ
น้องสาวไอบู
ไอบู
กับเพลง
Accendio
Cendio ซึ่งเราก็ฟังมาแล้ว
ก็ฟังมาแล้วตั้งแต่อัลบั้มปล่อย
แต่ว่ายังไม่ดู MV อ่ะมาดูเลยกว่าว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้ว let's go อาจจะคือเพลงจึ้งนะ แต่ค่าลอง MV นะ
ก็ไปดูกัน
ผุดจากน้ำหนึ่ง อู้
เป็น feel เล่นน้ำเหรอ
summer เหรอ อู้สวยมาก
Loving You เหรอ
อู้ เอา
โอ้
เลิฟได้เหรอ
<laughs> โอ้
โอ้ เกิดอะไรขึ้น MV ดูมีปริศนานะ
โอ้
เอ๊ะ คือ กาอื่นหายเหรอ
ชีหนีไปเหรอ
โอ้
ชีมีคาถาชีไปเอาคาถามา
มันแมคคา โอ้ อู้
โอ้
โอ้ นี่ล่ะชุดจึ้ง
ทุกคนกลายเป็น
โอ้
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 เออ
คือแกลมเกิน
เอ อ
คือเป็นแม่มาตอนโดเรมีโอ้
โอ้
โอ
นี่แหละนี่แหละ
้ เอ้ย
โอ้มีบินเหรอ
มันมีภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออโอ
โอ้
้ เออ
เอ้ย เลิศ เป็นสาวแม่มด โอ้4 ชั่วโมงที่แล้ว
เป็นแม่มดดำกับแม่มดขาวเหรอ
เออ
อ๋อ อ๋อชีไปเห็นพิธีกรรมของแม่มดดำ
ก็คือ
ก็คือไอ้เบือดำเองอ้าวแล้วชีไปขโมย
ไปแอบขโมย
โอ้
โอ้
<laughs>
คือไปขโมยหนึ่งอุ๊ย
เออไง
เป็นการต่อสู้เหรอ
เออ
ฉันจะมาเอาคืนเหรอ คือมาบุกเกิน เบียวมาก
นี่นี่ ไป
อู้
โอ้
อุ๊ย
เออ เป็นแดนแบทเทิล
จริง
เออ ขายเจนจึงได้เลยค่ะกับคาถา สวยมากลูกสาว wonyoung โอ้
เออเออเออ
my god
เออ action หนึ่ง
ต่อสู้
โอ้โอ้โอ้
เออ ไปเออ
เออ คือถ้าหลบยังจึ้ง
ไปลูกเออ้ใครชนะได้เป็น
โอ
center เอา
เออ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 
เออ เกลียด action อะ
เจอกันเจอกันอยู่นิ่งอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห คือก่อนเที่ยงนะ
เออทำไมเวลาพลังสมุดเหรอ
ใช่เที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืน คือต้อง protect ทีมเมจิกนี้ โอ้โอ้
ว้าย ว้าย
นางวาร์ปเหรอ
เปิดประตูมิติเอา
โอ้ คือแช่อิ่มหนึ่ง
เออเออไป
นี้โอ้โอ้
โอ้
คือมี magic ก็คือไปแล้วใช่ไหม
ไม่อยู่เนี่ยเลยเออเห็นไหม
โอ้ วิ่งมาเลยมาลามมาแล้ว โอ้
วายใครเอาไปอ่ะ
เอ๊ะ
เอา
เจ้าคือทายาทคนต่อไป โอ้ อ๋อ
อ๋อ
จะไปเอาคืนต่อ
เออ
เป็น feel นั้นไป
เกลียดอะ
เกลียดอะกระเทยมาก อ่ะ กรรมการ battle หนึ่ง battle cover dance หนึ่ง
ก็คือเบียวมาก
เป็นนางแบบว่าแม่มดน้อยโดเรม
เป็นนางแม่มดี แม่มดขาวกับแม่มดดำ
battle กันเพื่อแย่งชิงไม้คทา
เออ
สุดท้ายก็คือ
คาถาก็หายไปอยู่ดี
ก็ต้องตามหาไปตามล่า
เออ ก็คือแม่มดขาวก็จะกลายเป็นแม่มดดำอีกทีหนึ่ง
เออ คือไม่คิดว่า MV จะมา way นี้นะ
เออมาเป็น comedy เลย
เออ คือแบบคือชอบนะคือรู้สึกว่า ไม่ได้เห็น MV อะไรแบบนี้ในเคป๊อปแบบนานแล้วเหมือนกัน
เออ คือสนุกนะดู
มันมีความแบบตลกนิดๆด้วยอ่ะเออ
เออมันมีความติด glam มีความ
มีความแบบความเวอร์ความอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออตลกดีชอบชอบชอบ
เออ คือสนุกอ่ะ
คือเพลงอ่ะชอบอยู่แล้วพอ MV แล้วมันยิ่งสนุกไปอีก
ใช่ คืออัลบั้มเนี้ยเนี่ยชอบ accendio มากที่สุดเออมากกว่า
อ่ะฮะ
heya
อืม
และมีคือ
MV ทำถึงนะ
จึ้งอ่ะเออคือทำถึงตอนแรกตอน
MV ทำถึงจริง
teaser มาคิดว่าแบบโอ๊ยกลัวจะ อ่อมอะไรดีหรือเปล่าก็เหมือนไม่มีงบไม่มีทุนหรือเปล่าแต่พอ
อ่า อืม
MV มาคือ
ซึ่ง คือดี
เออ
แต่ให้เลือกเขาจะเป็นสีทีมขาวหรือทีมดำ
จริงๆทีมดำก็สวยนะ
เออทีมมันก็จึ้งนะ
เออ
มีความตัวแม่อยู่นะ
แต่อาจจะไม่ได้เห็น detail แบบ นานๆชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออทีมขาวก็มีความ
ทีมข่าวชุดนักเรียนชุดขาวอ่ะสวย
วิกแดงอะนะ
เออ
วิกแดงจึ้งนะ
จึ้งอันนั้นคือจึ้ง
เออสวยอยู่สวยอยู่
เอออ่ะภาพรวมสำหรับ accendio
ก็คือจึ้งอย่างที่บอก
เออก็คือชอบเพลงอยู่แล้ว ถึงแม้ชาจะทรง
แต่ท่าเต้นก็คือเลิศนะซึ่งมันก็คือท่าจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการเต้นสู้กันเฉยๆแต่ท่าก็เลิศอยู่เออนะ
ๆ ต้องไป ดูเพิ่ม อ่ะไปดูเป็น performance ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงถ้าเต้นมันจะเหมือนใน
อือฮึ
MV หรือเปล่า
อ่ะไปดูเลย let's go ก็คือแอนระแนงหนึ่ง
เปิดมาเลิศแอนหนึ่ง
เออ
เออ ทำไมหัวไม่แดงอ่ะ
แต่ชอบที่แบบความแบบชุดเหมือนกันอะ
เออ
เออ คือทุกคนคือฟาร์มผมสุดตอนเนี้ยเอาไง
เออ จริงไม่มีใครยอมใครนะ ลูกสาวลิสวยมากคุณหนูมาก
นี่ละนี่ละนี่ละ
โอ้โห
แล้วจริงๆก็คือเดี๋ยวผมสั้นเดี๋ยวผมยาวนะ
<laughs> ก็ไม่ยอมไหมเธอมีผมฉันก็มีผม
เออ จริง
เออ้
โอ transition
ซินเจีย ฉันชอบเครื่องหัวตรงเนี้ย
จริง มีความแบบหลีกมือนะ
เออ แต่คือ คนละอย่างกับเพลงนะ <laughs> แอบงงเออ
เออ เพลงคือสับแตกอยู่นะ
หนูแกรมเกินเออ
เออ
ชอบเข็มขัดอ่ะ
เออชุดขัดเลิศอ่ะ คือเห็นแล้วอยากแปลงร่างอ่ะเอาไม่ใช่อะไร เออ
เออ นี่น่ารักมาก
อันนี้ซีผมนี่คือแบบ
สวยมาก
คือผ่องมาก
จริงขับ
คือออร่าคุณนะเอาไง
คุณหนูที่หนึ่งละ
จริง
7 8 ไป เออ เออมุมกล้องเลิศ
นี่ละนี่ละ
คือถ้าได้ติดแกรมอยู่นะ
เออ คือจะเล่นแบบ คุณหนูคุณนายนะ
เออ้
โอ นี่คือขนจริงปะขนจริงเนาะ
เออ โอ
โอ้้
เออเพิ่มนี้สวยนะเออโอ้จึงมาก
โอ้ยชอบมีความแบบ ความเรืองแสงอะความโฟลว์อะ อุ้ยชุดอะชุดอะ
เออ จะชอบ rei อ่ะชุด rei อ่ะ
เออ
มีแว่นด้วย เออไง
เออ
เออ
คือถ้าจบก็ยัง
คิด
เคซี่คิซิคาปูชิโน่หนึ่ง
จบ ภาพรวมของ Perf ก็คือติด glam
ติด glam ติดหรู
ส่วนทางกับเพลงเกิน
ถ้าจะเป็น feel แบบว่าโพสโพสไป
เออแต่เพลงคือตาตาตาเกิน
feel หนักๆเออ
อ่ะภาพรวมของอัลบั้มนี้คือส่วนตัวชอบ
อืม
หลาย track ก็คือชอบ
ดีดีดีแล้วก็ MV ดีทั้งสองเลยทั้ง heya แล้วก็อันนี้ด้วย
เออรู้สึกว่า contrast กัน
ใช่
รู้สึกแตกต่าง ไม่เหมือนกัน
จริง
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เราด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง